สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง Master of Gu ตอนที่ แปดสิบห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Arm Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล แปลยันหวางกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย กุยเว่หมานซื่อนี่ ฉันได้ยินมาว่า เขาเลื่องชื่อในการป้องกันและแข็งแกร่งพอตัวเลย เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มหมานซื่อด้วย ใช้ความพ่ายแพ้เป็นชื่อเสียงให้กับตนเอง คนแบบนี้น่ากลัวตรงไหนงั้นเหรอ หมานซื่อเป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่หนีมาจากป่าไปหนิง ปิงได้ จะประมาทเขาไม่ได้เลยนะ ทุย เหล้าอะไรวะเนี่ย รสชาติห่วยแตกชะมัด กล้าขายให้ฉันได้ยังไง ก่อนหน้านี้ฉันอารมณ์ดีอยู่นะ แต่ตอนนี้พวกแกทำให้ฉันหงุดหงิด พวกแกจะต้องชดใช้ด้วยหินวิญญาณห้าร้อยก้อน ท่านครับ ได้โปรดใจเย็นก่อน ถ้าท่านไม่พอใจทางร้านจะมอบมอบเหล้านี้ให้ท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็ได้ครับ นี่มันครั้งที่สามแล้วนะ ดูเหมือนว่าเจ้าของโรงเตี๊ยมจะชอบทำให้ลูกค้าอารมณ์เสีย ไปดูกันก่อนเถอะ ฉันได้ยินมาว่าหมานซื่อมีผู้อาวุโสที่เกษียณออกไปแล้วคอยช่วยดูอยู่เบื้องหลังน่ะ ไม่ต้องมากินที่นี่อีกแล้ว หรือ นายคือฟางหยวนใช่ไหม นายโกงเงินฉัน ฉันจะให้โอกาสนาย ขอโทษฉันต่อหน้าทุกคน ตราบใดที่นายยอมก้มหัว ขอโทษฉัน ฉันจะเปลี่ยนเรื่องนี้ไป ฉันเป็นคนรักษาสัญญา เพราะงั้นเชื่อใจฉันได้ ใช่แล้วใช่แล้ว ถ้าฟางหยวนขอโทษ เขาก็จะชูคอต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ว่าใครก็จะเหยียบย่ำเขาได้ทั้งนั้น เป็นการกระทำที่สกปรกชะมัด แต่ถ้าเขาไม่ขอโทษ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าไม่เคารพรุ่นพี่เลย เขาจะอยู่บนสังคมนี้อย่างลำบาก ใช่แล้วล่ะ เขามีเพียงทางเลือกที่น่าลำบากใจ โถแย่จริงๆ นี่มันประกายจันทราของกูที่มีคลื่นจันทรานี่ เอ๋กูหินผา ดึงฟางหยวน แกทำอะไรน่ะ เขาไม่พูดอะไรสักคำ แต่กลับโจมตีในทันที นั่นไม่ใช่กู่แสงจันทร์ชัดๆ แต่เป็นกู่ประกายจันทร์ การฆ่าหมานซื่อเป็นอาชญากรรมนะ เขาไม่กลัวหรือไง แก บ้าอะไรวะเนี่ย มันมาอีกแล้ว เออ ฟางหยวน แกจะฆ่าฉันไม่ได้นะ ถ้าแกฆ่าฉัน ห้องโถงลงทันจะจัดการแกแน่ แก แกจะฆ่าฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้จะฆ่านายหรอกนะ โถ่เอ้ย แม่งเอ้ยฉัน ถ้าฉันระวังตัวแล้วก็ ฉันจะไม่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้หรอก ยังไงซะ เขาก็อัก แต่ถ้าฉันทรมานนายหักแขนหักขานาย นายก็จะต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิต จะไม่มีโอกาสได้มาทำภารกิจอีกเลย ดวงตาคู่นั้นนี่มัน ไม่นะ พระเจ้าช่วย ถ้าฉันร่วมกู่หินผาได้ นายไม่มีทางทำลายกรอบป้องกันของฉันได้หรอกจริงไหม สองปีที่สองปีก่อนที่ผาไผ่ อ๋อ นั่นน่ะ ฉันจะไม่ฆ่านายก็แล้วกัน ถ้านายหลอมรวมกู่หินผาได้เมื่อไร เราค่อยมาสู้กันใหม่ก็ได้ ฮ่าฮ่า หวังว่าในอนาคต นายจะทำให้ฉัน ตื่นเต้นได้นะ ทำไมยังไม่ไสหัวไปจากที่นี่อีก เด็กหนุ่มที่สวมชุดขาวคนนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอัจฉริยะจากหมู่บ้านไป ไปหนิงปิง ถึงจะเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญกูระดับสอง แต่เขาก็สามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญกูอาวุโสระดับสามได้ ฉันไม่คิดเลย ไม่คิดว่าจะได้เห็นตาคู่นี้ในหมู่บ้านเกิดของตัวเอง ไปได้แล้ว ในตอนนั้น เจียงหยาได้เข้าใจว่าทำไมฟางหยวนถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าฟางหยวนไม่ได้มีนิสัยเช่นเขานั่นเอง ตอนที่ แปดสิบหก มีนาคม ภูเขาเชิงเหมา ขบวนสินค้ามาไวกว่าปกติ พี่กุยเว่เป็นอย่างไรบ้างเล่า ฮ่าฮ่า น้องเจียงฟู่ ปีนี้มาไวเชียวนะ คราวนี้ฉันเอาของดีๆมาเต็มเลยนะ เชื่อว่าตระกูลกุยเว่จะต้องอยากได้มันแน่ ฮ่า วันมะรืนก็จะเป็นพิธีปลุกวิญญาณของตระกูลเราแล้ว ฉันอยากจะเชิญให้นายเข้าร่วมสักหน่อยนะนะ จริงๆแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจียงจินเฉิง ฉันพาผู้สืบสวนพิเศษจากตระกูลจอง ฉันมาด้วย ฉันหวังว่าท่านจะช่วยอำนวยความสะดวกในการสืบสวนครั้งนี้นะ ดูเหมือนว่าการตายของจินเฉิงจะทำให้เจียฟู่ทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสินะ เพราะตระกูลของเขามีการแข่งขันแย่งมรดกอยู่ ฉันได้ยินมาว่าเจียงฟู่ทะเลาะกันในที่สาธารณะ มีการสู้รบกัน แผลเป็นบนหน้านั้นก็คงมาจากการต่อสู้ครั้งนั้นน่ะ กู่ไม้พฤกษาของขบวนสินค้า รู้จักกันในนามถ้ำสามดารา บ้านต้นไม้ชั้นแรก ว้าหนอนสุราจริงๆด้วย จริงเหรอเนี่ยพวกเขาขายในราคาห้าร้อยหินวิญญาณเอง หนอนสุรา ฉันกำลังกังวลเลยว่าจะหาหนอนสุราอีกตัวมาจากไหน ไม่คิดเลยว่าชะตาฟ้าจะลิขิตส่งหนอนสุรามาถึงที่แบบนี้ น่าเสียดายแฮะ ฉันเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองขั้นเริ่มต้น ดูเหมือนฉันจะทำได้แค่ซื้อมันมาอย่างยุติธรรมสินะ จะขโมยไม่ได้ คุณย่าคะ หนอนสุราราคาห้าร้อยหินวิญญาณเอง คุณย่าคะ พรุ่งนี้เป็นพิธีปลุกวิญญาณแล้ว ทำไมคุณย่าไม่ซื้อหนอนสุราเป็นของขวัญให้หนูล่ะคะ ก็ได้ก็ได้ หลานอยากได้ย่าก็ซื้อให้ได้ กุยเว่ยเหยาจือ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญกู่สายรักษาอันดับหนึ่งของตระกูลใหญ่ เธอช่วยชีวิตผู้อาวุโสในตระกูลใหญ่มาหลายคนแล้ว เธอเองมีเส้นสายที่แน่นแฟ้นภายในตระกูลเป็นอย่างมาก หลานรัก หนอนสุราที่นี่ซื้อขายอย่างนั้นไม่ได้ ไปเอาปากกากับกระดาษมาให้ย่าทีสิ ได้ค่ะ แล้วก็ซื้อมันเลยนะคะ ถ้าราคาเสนอมาสูงกว่าราคาของทุกคนที่เสนอมา หนอนสุราก็จะเป็นของคุณ แบบนั้นเองเหรอคะ น่าสนใจมากเลย คุณย่าคะ ราคาเพียงเท่านี้จะพอไหมคะ จริง แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว แต่ชีวิตมันไม่แน่นอนหรอกนะ บางทีอาจจะมีคนเสนอราคาสูงกว่าย่าก็ได้ แต่ถ้ามีคนเสนอราคาสูงกว่าย่า พวกเขาก็เสียเงินมากเกินกว่าเหตุแล้วละ ไม่ต้องกังวลไป หนอนสุราตัวนี้ต้องเป็นของเราแน่ เฮ้อ ไปกันเถอะ ท่านเหยาจื้อหย่อนกระดาษแล้ว ฉันเห็นเหมือนกัน ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้หนอนสุราแล้วละ บางครั้งโอกาสก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว แต่บางคนเลือกที่จะทิ้งมันไป ฉันน่ะยังมีโอกาสอยู่ กุยเว่เหยาจือ ตอนนี้เธอคงทำให้ผู้แข่งขันหวาดกลัวเพราะคำพูดของเธอสินะ หญิงแก่ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่แค่ในชิงเหมา คิดจะแย่งหนอนสุราไปจากฉันงั้นเหรอ เธอน่ะยังอ่อนหัดเรื่องประมูลอยู่นะ คุณย่าคะ นี่คือกู่อะไรเหรอคะ มันคือกู่รากพฤกษาสีเงิน มันสามารถช่วยยกระดับพลังของผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสามได้ แต่แค่ขอบเขตเล็กๆเท่านั้น กู่ตัวนี้อย่างน้อยจะขายกันห้าหมื่นหินวิญญาณ กลับไปที่ชั้นแรกกันเถอะ ผลงานการเสนอราคาหนอนสุราคงออกแล้วละ สามหมื่นหินวิญญาณ แพงจังเลยค่ะ อะไรนะ หนอนสุราถูกคนอื่นซื้อไปแล้วเหรอ ฮะ คนนิสัยไม่ดีที่ไหนมาแย่งหนอนสุราของหนูไปคะ เดี๋ยวเลย ฉันรู้กฎดี ฉันแค่อยากรู้ว่ามันถูกขายไปในราคาเท่าไหร่ ขอโทษจริงๆค่ะ พวกเราบอกข้อมูลของลูกค้าไม่ได้ ทุกธุรกิจมีกฎได้โปรดให้อภัยฉันด้วยนะคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ แต่ราคาก็เป็นความลับเหมือนกัน แต่ราคาสุดท้ายก็สูงกว่าทุกการเสนอทั้งหมดค่ะ เธอไปได้แล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเอง ท่านเหยาจือ นี่คงเป็นหลานสาวของท่านสินะครับ เธอน่ารักแล้วก็ดูฉลาดมากเลย เอาอย่างนี้เป็นไงครับ ท่านเหยาจืออยากจะให้จะได้หนอนสุราตัวนั้นมาก งั้นผมจะรีบหาหนอนสุราตัวใหม่ให้ แต่นายท่านเหยาจือก็รู้นะครับว่าหนอนสุรามันพิเศษมาก ราคาจะถูกขายในราคาที่ท่านเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ ฉันไม่อยากต่อรองราคาน่ะ ฉันจะจ่ายเท่ากับคนที่ได้หนอนสุราไปก่อนหน้านี้แล้วกัน อะไรล่ะ ราคามันสูงมากเลยหรือไง นายกลัวฉันจะจ่ายไม่ไหวงั้นเหรอ นี่มันไม่แน่นอนครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น งั้นผมจะทำตามที่คุณบอกแล้วกันนะครับ นี่ครับราคา อะไรกัน ราคาสูงกว่าเราเพียงแค่ยี่สิบหินวิญญาณเท่านั้นเองค่ะ ตอนที่แปดสิบเจ็ด หนอนสุราตัวที่สองฉันก็มีแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเหล้าอีกสี่ชนิด เหล้ารสหวาน เหล้ารสเปรี้ยว เหล้ารสขม และเหล้ารสเผ็ด ฉันต้องหาเหล้ารสขมก่อนเป็นอย่างแรก ตอนนี้ฉันขาดกู่อยู่สองอย่างนั่นก็คือ กู่สายเพิ่มความเร็ว และกู่สายสืบ ฝูงหมาป่าจะโจมตีภูเขาชิงเหมาในปีนี้ เพราะงั้นขบวนสินค้าจะไม่มาอีก ฉันจะต้องเตรียมตัวก่อนที่อะไรอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะจะรอการบ่มเพาะหรือการหาหนอนกู่ไม่ได้ ฉันซื้อกู่หมูดำมาก่อนหน้านี้ กู่หมูดำสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้เชี่ยวชาญกู่ คุณสมบัติของกู่หมูดำและกู่หมูขาว สามารถซ้อนทับกันได้ เจ็ดวันก่อนหน้านี้บ้านต้นไม้ชั้นสอง ถ้าฉันได้กู่มรดกเหล็ก และก็ฉันจะสามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะของฉันขึ้นเป็นขั้นกลางได้แน่ๆ ว่า นี่มัน กู่มรดกเหล็กแรงดิ ราคายังอยู่แค่ สามพัน หินวิญญาณเอง รีบเสนอราคาเร็วเข้า สุดท้ายราคาของกู่มรดกเหล็กแดง จะต้อง จะต้องพุ่งไปกว่า ห้าพัน หินวิญญาณแน่ และบางทีอาจจะขึ้นไปถึง แปดพัน เลยก็ได้ ฉันจำเป็นจะต้องใช้กู่นั่น แต่ฉันยังมีหินวิญญาณไม่พอ กู่มรดกเหล็กแดง จะให้เวลาเสนอราคาแค่หนึ่งวันเท่านั้น การที่จะรอรวมหินวิญญาณเยอะมากๆในเวลาสั้นๆแบบนั้น ก็มีทางเดียวนั้นก็คือ การเอาโรงเตี๊ยมเหล้าและอาคารไผ่หยกไปจำนอง ฉันจะขายมันภายในวันเดียวได้ยังไงภายในเวลาแค่วันเดียวน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ บางทีอาจจะมีคนทำได้ก็ได้ อะ คะ คุณนี่เอง บ้านงั้นเหรอ ยินดีต้อนรับนายน้อยฟางหยวน กลับบ้านนะคะ ฟางหยวน แกกล้าได้ยังไงถึงกลับมาที่นี่อีก แกมัน ไอ้คน อากตัญญู พวกเราไม่น่าเลี้ยงแกมาเลย น่าจะจับให้หมากินซะตั้งแต่เล็ก ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะจะมาขายโรงเตี๊ยมเหล้ากับอาคารไผ่หยก ผมคิดว่าป้ากับลุงน่าจะสนใจ หา เจ้าหมาป่าซั่ว นายทำได้แค่เร่ขายอาคารไผ่หยกกับโรงเตี๊ยมเหล้าไปวันๆ เดี๋ยวนะ ว่ายังไงนะ นายอยากจะขายโรงเตี๊ยมเหล้ากับอาคารไผ่หยกของตัวเองงั้นเหรอ เพราะถ้ายังพูดพล่อยๆกับผมอีกแล้วก็ ผมจะออกไปจากที่นี่ทันที ผมเชื่อว่ายังไงอีกหลายคนที่อยากได้มันแน่ ไปตามลุงมาพูดกับผมดีกว่านะ ฟางหยวน ฉันจะขอพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน ทำไมนายถึงอยากจะขายโรงเตี๊ยมเหล้ากับอาคารไผ่หยกนั่นล่ะ เพราะผมอยากจะซื้อกู่มรดกเหล็กแดง งั้นเองเหรอ แล้วนายจะขายพฤกษาเก้าชีวิตด้วยหรือเปล่า ไม่ขายหรอก ผมอยากขายแค่โรงเตี๊ยมเหล้ากับอาคารไผ่หยก ที่ดิน และค่ารับใช้ทั้งแปดคนเท่านั้น ไม่พูดบ้างมันจะตายไหมฮะ เงียบซะ คุณคะ เจ้าโง่ เจ้านั่นโง่จริงๆ สักแต่จะบ่มเพาะก็เลยขายทุกอย่างที่เป็นธุรกิจมาให้เราหมดเลย อย่าได้ใจไป ถึงแม้จะมีทรัพย์สินพวกนี้ เราก็ยังต้องปกปิดสถานะของเราก่อน ใครจะไปรู้หรือว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อกูมรดกแรง ฟางหยวนยอมที่จะขายทรัพย์สินของตนเอง เพื่อจะได้มันมาในครอบครอง ถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำแบบเดียวกับมันไหมนะ เฮ้อ ยอมถอยหนึ่งก้าวและทิ้งความสบายในอนาคต นั่นแหละเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีของเขาละ ฉันสงสัยจริงๆเลยแฮะ ใครที่มันซื้อกู่มรดกเหล็กแดงไป คงเป็นคนอะไรคงจะเป็นโม่หยานหรือซือซานนั่นแหละ ถ้ามีกู่นั่นแล้วก็พวกเขาก็จะมีระดับเดียวกับชิงฉูเลยนะ ตอนบ่ายมีคนเห็น เกาเหยาจือเสนอราคาด้วยนะ ดูเหมือนว่าท่านเหยาจือก็เตรียมตัวให้กับหลานสาวเหมือนกันแฮะ นายน้อยฟางหยวน ไปที่ชั้นสามเลยค่ะ ท่านเจฟู่อยากจะคุยกับนายน้อยสักหน่อยนะคะ น้องชายฟางหยวน พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ คารวะ ท่านเจียฟู่ ฉันดูใบเสนอราคาของนายที่ผ่านมาแล้ว โดยเฉพาะใบเสนอราคากูมรดกเหล็กแดงของนาย แต่ละใบเสนอราคานั้น ราคาใกล้เคียงกับราคาสูงสุดมาก ท่านเจียฟู่อยากจะพูดอะไรงั้นเหรอ น้องชาย นายสนใจจะมาร่วมงานกับฉันไหมล่ะ นี่มันฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับความเมตตาจากท่านเจฟู่ แต่ฉันยังไม่อยากออกจากตระกูลตอนนี้ น้องชาย ฟางหยวน นายเข้าใจผิดแล้ว เมื่อปีก่อนฉันสงสัยในตัวนาย แต่สุดท้ายเพราะกูสุภาพบุรุษหน้ายก ฉันก็คลายความสงสัยไปแล้ว และฉันจะบอกข่าวดีอีกอย่างนะ ฉันจ้างนักสืบศักดิ์สิทธิ์ไทเซียเล้งมาแล้ว ไม่มีความลับไหนจะเล็ดลอดสายตาของเขาไปได้ นักสืบศักดิ์สิทธิ์ไทเซียเล้ง นี่จะต้องเป็นปัญหาอย่างแน่นอน นักสืบศักดิ์สิทธิ์จะมาถึงภูเขาชิงเหมาเมื่อไหร่เหรอ เรื่องนั้นเขายุ่งมากนะนะ จากที่เขาตอบกลับมาอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปี งั้นรับป้ายนี้เก็บไว้กับตัวถ้าในอนาคตนายสนใจจะมาทำงานให้ฉัน นี่จะเป็นหลักฐานว่าฉันจะต้องรับนายเสมอ เมื่อหนึ่งปีก่อน ฉันต้องการผูกสัมพันธ์กับเจียฉินเชิง เพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปในการประลองครั้งใหญ่ให้ได้ ที่นั่นมีผลประโยชน์มากมาย แต่สุดท้ายเขาก็ฆ่าเจียฟู่ ถึงจะเป็นแบบนั้น ฉันก็ยังได้สิ่งที่ฉันต้องการอยู่ดี ด้วยป้ายที่ฉันได้มา นี่จะเป็นใบเบิกทางในการเข้าร่วมการประลองผู้เชี่ยวชาญกู่ครั้งใหญ่แน่ๆ ตอนที่ แปดสิบแปด กู่ประกายจันทร์ ฉันน่าจะสามารถปล่อยคลื่นจันทราได้แปดครั้งติดต่อกัน ถ้าสกัดหนอนสุราสีฤดูและเพิ่มพื้นที่ทะเลวิญญาณของตนเอง พวกกวานเนตรหยกเหมือนกับค้อน ส่วนตัวฉันก็เหมือนกับแร่เหล็ก ยิ่งค้อนตีเหล็กร้อนมากเท่าไหร่ อาวุธชิ้นใหม่ที่คมกล้าก็ยิ่งเป็นรูปเป็นร่างเร็วขึ้นเท่านั้น ฉันฆ่าวานอนเนตรหยกไปแล้ว สี่สิบเอ็ด ตัว ฉันฆ่าวานอนเนตรหยกได้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตัวจากคลื่นจันทราสามครั้ง เกือบจะครึ่งหนึ่งของพวกมันเลยนะนั่น ฉันมาถึงห้องโถงห้องสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนว่าราชาวานรจะอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะ กลุ่มงูป่วยสังหารราชาหมูป่าลงได้ ราชานั้นคือราชาของสัตว์ทั้ง หนึ่งพัน ตัว นั่นหมายความว่าราชาหมูป่าก็สามารถควบคุมหมูป่าได้ ได้พันตัว แต่ราชาวานรนั้นเป็นราชาระดับร้อยตัว มันสามารถควบคุมเหล่าวานรได้หนึ่งร้อยตัวเท่านั้น พลังผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสองขั้นต้นคงจะไม่พอ ดูเหมือนว่าจะได้เวลาใช้กู่มรดกเหล็กแดงแล้วสินะ ฉันจะได้จัดการกับราชาวานรตัวนี้ได้ด้วยพลังของผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสองขั้นกลาง โถงลับชั้นที่สอง ได้เวลาแล้วละ ฉันเข้าขั้นสองระดับกลางได้แล้ว พื้นที่ทะเลวิญญาณของฉันเข้มข้นกว่าขั้นตอนขั้นแรกตั้งเยอะ ตอนนี้มันมีสีแดงสว่างแล้ว สำหรับผู้เชี่ยวชาญกูนั้น ยิ่งระดับบ่มเพาะสูงขึ้น ก็หมายความว่าจะแข็งแกร่งขึ้น สู้ได้มากขึ้น มีอัตราการรอดชีวิตมากขึ้น จะทำให้มีโอกาสทำภารกิจสำเร็จได้มากขึ้น ได้เห็นวิญญาณเพิ่มมากขึ้น สามสิบ นาทีต่อมากลางป่าหิน เจี๊ยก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  ราชาวานรยังไม่ปรากฏตัวออกมาเลย หรือบางทีอาจจะไม่มีราชาวานรอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้ ยังไงซะก็ไม่มีใครเข้ามาที่นี่หรอก ฉันก็แค่ต้องรอ บางทีราชาวานรอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ กูแห่งชีวิตกำลังเตือนฉัน ราชาวานรมาแล้วแน่ๆ กูกายาหยกขาว โล่ป้องกัน มีกูประเภทสอดแนมอยู่ในนี้แน่ๆ <coughs> ฉันไม่มีกูสืบสวนเลยสักตัว ฉันเลยต้องตกอยู่ในสถานการณ์นี้ โถ่เว้ย เขาคงซ่อนตัวอีกแล้ว ฉันไม่รู้เลยว่าราชาวานรซ่อนตัวอยู่ที่ไหน กูกายาหยกขาว พลังภายในของฉันจะถูกใช้ไปอย่างเปล่าประโยชน์ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องถอยไปตั้งหลักแต่ตอนนี้ ตอนนี้ควรจะถอยก่อน ต้องวิ่งไปที่โถงวานรอีกห้อง แล้วก็ให้ป่าหินนี่จมสู่ความวุ่นวายซะเลย เจี๊ยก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  แต่ราชาวานรยังตามฉันไม่เลิกเลย ต่อให้ฉันคิดจะโจมตีมันตอนนี้ ฉันก็คงสู้พวกมันได้ไม่นานหรอก ฉันเหลือพลังอยู่แค่สิบส่วน ต่อให้ฉันจะเข้าไปในห้องลับที่สอง และเปิดประตูหินไว้ พวกลิงก็ทำลายมันแล้วบุกเข้าไปได้อยู่ดี ราชาวานรไปซ่อนอยู่ที่ไหนอีกแล้ว คงจะรอจังหวะซุ่มโจมตีฉันอยู่สินะ มันซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ ยังไงซะ ฉันก็ยอมเสี่ยงขนาดนี้แล้ว จะลองดูสักตั้งก็แล้วกัน โอกาสเดียวของฉันคือ <coughs> ตอนที่ราชาวานรโจมตีฉัน ฉันต้องใช้จังหวะนั้นปล่อยคลื่นจันทราออกไปและฆ่ามันในทันที ฉันจะต้องเชื่อใจจักจั่นซุนชิว และก็พนันเอากับโอกาสครั้งนี้นี่แหละ จากทางซ้าย